พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตัดปลีครับพี่น้องครับ แต่ก่อนจะตัดปลีก็เห็นต่อมันมากินเกสรดอกไม้ครับ กินน้ำหวานครับพี่น้องครับ <laughs> ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งงามๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ต่อครับ ต่อ <laughs> มันกินน้ำหวานครับ นี่ครับพี่น้องสิตัดปลี พี่น้องก็สิถามว่า ภาษาตัดปลีซื่อๆ ก็สิมาให้เบิ่งติพ่อใหญ่ บ่แม่นครับพี่น้องครับ ผมเคยเบิ่งคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าตัดปลีแบบนี้สิเฮ็ดให้หน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้หน่วยข้างบนใหญ่ เป็นการหลอกให้มันลำเลียงอาหารและน้ำลงมาเลี้ยงข้างล่างว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จักสิจริงหรือเท็จ ผมต้องพิสูจน์ครับพี่น้องครับ โดยการตัดคือเพิ่นว่านี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัดแบบนี้ให้เหลือควนปลีไว้หน่อย และก็สิตัดอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับว่าผมสิตัดแบบใด ตัดแบบแต่ปูแต่ปู้ที่เพิ่นสอนมาครับพี่น้องครับ ก็คือตัดออกเลยครับ ตัดธรรมดาเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับก็คือตัดขวนมันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับคือตัดปลี มารออีก 2-3 เดือนมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับ ผมสิถ่ายทำมาให้เบิ่งว่าต่างกันบ่ครับ